สวัสดีนักลงทุนแล้วก็สมาชิกที่สนใจในการเทรด binary option ทุกคนนะครับวิดีโอนี้จะแนะนำวิธีการใช้งานโปรแกรมเทรด IQ Option นะครับซึ่งโ,งโปรแกรมเทรดของ Broker IQ Option เนี่ยจะแตกต่างจากโปรแกรมเทรดของ Broker โ,โดยทั่วไปนะครับอันนี้จะเป็นซอฟต์แวร์ที่เขาพัฒ,าพฒนาด้วยด้วยของด้วยตัวเขาเองนะครับ ก็คือมีการพัฒนามาประมาณเ่ปีแล้วนะครับแล้วก็เพิ่งใช้ได้ประมาณวันที่ยี่สิบยี่สิบเจ็ดยี่ิบแปดธันวาปีที่แล้วนะครับวิดีโอที่ผมบันทึกนี้คลิปนี้นะครับเป็นวันที่สิบมกราคมสองสองศูนย์หนึ่งหกเขา,อาบอกในเว็บไซต์ว่าเขาพัฒนาโปรแกรมนี้ประมา,มาประมาณสิบสองเดือน ันนี้การเทรดผ่าน b o k e กเกอร์ i อ o เนี่ยเราสามารถเทรดได้หนึ่งนะครับผ่านโน้ตบุ๊กหรือว่าคอมพิวเตอร์บ้านเราคอมพิวเตอร์ของเรานะครับหรือเทรดผ่าน iPad iPhone Samsung มือถือ Android ได้หมดนะครับเขาจะมีแอปพลิเคชันไว้รองรับสำหรับการเทรดนะับนั่นหมายความว่าไม่ว่าเราจะอยู่มุมไหนของโลกใบนี้นะครับเราก็สามารถเทรดไนนมี่ออปชันได้ แค่มีอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วเราก็ล็อกอินในยูเซอร์เราแล้วก็เข้าไปเทรดเมื่อทุกคนเปิดบัญชีเดโมโแล้วนะครับทางบรกเกอร์เนี่ยจะให้เดโมมาเท่ากันหมดทุกคนก็คือ1,000 100, งพันดอลลาร์สหรัฐที <c oughs> นี้เรามาดูกันนะครับว่าเราจะหโหลดโปรแกรมเทรดจากที่ไหนนะครับ ก็เข้าไปที่ i q o p t i o n c o m e n นะครับแล้วไปที่เมนู for trader ตรงนี้นะครับแล้วไปที่เมนูย่อยดาวน์โหลดผมเข้าให้ใหม่ iqoption.com/em นะครับแล้วไปที่เมนู for trader ตรน,นก็ไปที่ดาวน์โหลดอันนี้จะเป็นจะเป็นซอฟต์แวร์นะครับ โปรแกรมเทรดในตลาด Binary บบ Option ซึ่งรอ,องรับทั้งทั้งระบบ Mac OS แล้วก็ Windows นะครับเราก็คลิกดาวน์โหลดติดตั้งไว้ที่คอมพิวเตอร์ของเรานรอพอเราดาวน์โหลดติดตั้งแล้วไอคอนมันจะเป็นอย่างนี้นะครับแล้วเราก็ล็อกอินนะครับล็อกอินเข้าไปเทรดใน,น,นบัญชีของเราใส่อีเมลแล้วก็พาสเวิร์ดนะครับตอนเราสมัครปเปิดดโมโนเนี่ย ทุกคนจะมีอีเมลแล้วก็พาสเวิร์ดของตัว <c oughs> เองเราล็อกอินเข้ามานะครับหน้าตางม,มันก็จะเป็นอย่างนี้ <c oughs> นที่นี้เ,เวลาเทรดนะครับเราสามารถเ,าเวลาเทรดบนโน้ตบุ๊กหรือ PC บ้านเราเนี่ยเราสามารถเทรดผ่านาโปรแกรมเทรดหรือว่าเทรดผ่านเว็บไซต์ได้นะครับเราเข้ากับ เวลาเราเทรดผ่านเว็บไซต์นั่นครับแล้วก็ล็อกอินเข้าไปในยูเซอร์ของเราแต่ส่วนมากเวลาเทรดผมจะเทรดผ่านเว็บไซต์มากกว่าเพราะว่าเวลาผมเทรดผ่านเว็บไซต์เนี่ยผมจะชอบเข้าไปดูข่าวเกี่ยวกับสกุลเงินต่างๆนะครับเพราะว่ามันทาให้ผมสะดวกเวลาผม,ผมเทรดผ่านเว็บไซต์แล้วผม,ผมไม่ต้องมาคลิกยูโปรแกรมตรงนี้ วันนี้เรามาเริ่มกันเลยนะครับว่าเราจะเริ่มการใช้งานโปรแกรม c r e a d i v e ป c t i o n ่างไรครับอย่างแรกเลยนะครับที่ผมจะแนะนำก็คือกราฟนะครับกราฟเขานี้ให้เราเลือกทั้งหมดสรูปแบบนะครับเป็นแบบแอลีออย่างนี้ก็คือมันจะเป็นเส้นมันจะเป็นเส้นแล้วก็มันจะเป็นแอลีแอลีก็คือคูณที่ตรงนี้ อนนี้หาลายลายที่ือจะเป็นเส้นอยงนี้กราฟแบบลายเนี่ยมันจะดูแบบตื่นเต้นนะครับถ้าเรายิ่งยิ่งขยายไปเนี่ยการวิ่งของตัวเลขเนี่ยมันจะทําให้เราเล้าใจมากมากกว่าทุกกราฟกราฟทุกแบบถ้าเป็นแคนเดลสติ๊กเขาก็มีให้เราเลือกนะเป็นแคนเดลสติ๊กก็คือแบบแท่งเขียน เราก็มีเขาก็มีทมเพลนให้เราเลือกว่าเราจะเลือกไทมเทไปลนแบบไหนนคะครับ้าวิกันก็คือ5วิ10วิ15วิา30วิหนาที2นาทีนี้เป็นไทมเทปลนใหญ่ๆอ่ามีไปจนถึง 1, 1วิ1เดือนครับเราสามารถเลือกดูไทมเพลนแต่ละทมเพลนได้นะครับเป็น5วิการผมจะเลือกเป็น5วิ5นาทีนะครับ5นาทีแล้วทีนี้นนนนนน ไอ้ตรงนี้นะครับสามารถย่อขยายได้ตรงนี้นะครับเครื่องหมายบวกตรงนี้ เราคลิกเ,เพื่อที่จะเพิ่มสกุลเงินหรือว่าอ่าสินทรัพย์ตัวอื่นๆที่จะเข้ามาเทรดนะครับถ้าเป็นเทอร์โบนะครับถ้าเป็นเทอร์โบเทอร์โบก็คือมันจะมีแของ e u e, r u s b นะครับพอเราคลิกปุ๊บมันจะขึ้นตัวนี้ว่าเป็นเทอร์โบนะครับเทอร์โบหมายถึงว่าเขาจะมีอายุสัญญาให้เราตั้งแต่หนึ่งนาทีสูงสุดก็คือแค่ห้านาทีนะครับเนี่นะครับเวลา t ท m e ตงเนี้เขาจะมีให้เราเลือกโปรฟิตแปดสิบแปดเปอร์เซ็นตนะ์ช่องเนี้ย จะเป็นในส่วนของของไบเนอรี่นะครับของไบเนอรี่เนี่ยเขาจะจ่ายให้เราน้อยหน่อยแต่ว่าเวลามันจะห่างกันอ15นาทีนะครับจะสังเกตว่านี่เป็น11โมงก็ไป11โมง15เข้าไป11โมงนนครึ่จะห่างกัน15นาทีแต่ถ้าเราเลือกเทอร์โบเนี่ยจะจะห่างกัน1นาทีนะครับ แล้วถ้าเกิดเราจะเลือกเล่นทำเฟรม5นาทีเนี่ยเราก็เลือกเราก็ดูว่าตอนเนี้นะครับว่าอ่าเวลาบ้านเรากี่โมงนะครับมาหน้าจอคอมของผมเนี่ย10โมง50ถ้าผมเลือกให้มันหมดอายุสัญญา10โมง55ก็คืออีก5นาทีนะผมก็เลือก10โมง55นะครับแล้วเวลาเราจะเทรดนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยให้เราเลือก เลือกก่อนนะครับว่าเราจะให้หมดอายุสัญญากี่โมงโกี่นาทีนะครับแล้วตรงเนี้ก็คือยอดเงินที่เราจะใส่แปดร้ร 8, อยเหรียญไอตัวเลขตรงนี้นะครับเราสามารถใส่กี่เหรียญก็ได้ตั้งแต่หนึ่งเหรียญสูงสุดก็คือห้าพันเหรียญนะครับเขาให้เทรดขั้นต่ำหนึ่งเหรียญต่อเดอรนนะครับหรือห้าพันสูงสุดก็คือห้าพันเหรียญนะครับแต่ค่าตรงนี้มันจะจําไว้ตอนที่เราตอนที่เราเทรดนะครับ ว่าเราเคยเทรดด้วยยอดเงินเท่าไหร่มันก็จะจําไว้อันนี้ผมจะเทรดสัก800เหรียญแล้วกันอันนี้เป็นเดโมนะครับผมจะให้เลือกในอายุสัญญาที่10โมง55ตอนนี้10โมงับกราฟมันมันมีแนวโน้มลงนะครับเดี๋ยวผมยังไม่ได้จังหวะผมอธิบายส่นอื่นก่อน ไอ้ตรง purchase time ตรงนี้นะครับก็คือมันจะนับเวลาถอยหลังตั้งแต่เราเลือกอายุสัญญา10โมง55นะครับมันจะนับเวลาถอยหลังก็คือเหลืออีก2นาที57ห้าสิหหมายความว่าในช่วงเวลา2นาทีกว่าที่เราเห็นเนี่ยนะครับมันจะนับถอยหลังไปเรื่อยๆเนี่ยเราสามารถเปิดออเดอร์ได้นะครับแต่เมื่อเวลามันมันวิ่งไปเรื่อยๆนะครับจนถึง 10โมง54นาที30วินาทีนะครับมันจะหมดเวลาที่จะให้เราเข้าไปออ <c oughs> โดโทษนะครับเปิดออเดอร์ซื้อขายนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูตอนนี้การาฟเริ่มลงเรื่อยๆนะครับก็สามารถเดี๋ยวผมจะพุดพุดก็คือเซลล์นะครับคอก็คือบายพุทก็คือวิเคราะห์ว่าการาฟมันจะลงนะครับเราก็พุด คอก็คือวีคอว่ากราฟมันจะขึ้นก็คือคอนะครับอันนี้ถ้าเกิดว่าเราพอเราเปิดออเดอร์ไปแล้วนะครับตรงนี้มันจะขึ้นตรงนี้มาครับว่าเหลืออ่าประมาณนม่ถดงตรงนี้นะครับสองนาทีแล้วตรงนี้จะบอกว่าเรา invest อินเวสไปกี่เหรียญน,นะครับโปรฟิตเท่าไหร่นะครับแล้วถ้ามันไม่โปรฟิตเนี่ยนะครับตัวนี้ตรงนี้มันก็จะเป็นศูนย์นะครับจะเป็นศูนย์ตอนนี้เหลือเวลาอีก หนึ่งนาทีสี่สิบวินาทีนะครับมันจะไม่ให้ผมคือเวลาช่วงนาทีกว่าเนี่ยผมยังสามารถเปิดออเดอร์ซื้อขายได้อีกนะครับออเดอร์ order นี้ผมอาจจะพุทก็คือซื้อลงนะครับยอเดอร์ไปผมอาจจะคอก็ได้นะครับอันนี้มันแล้วแต่การวิเคราะห์อของเราซึ่งวิดีโอต่อไปเนี่ยผมจะสอนหลักการวิเคราะห์นะครับในการเทรดไปในดิออปชั่นอันนี้จะเป็นการแนะนำการใช้งานโปรแกรมนะครับ <c oughs> เมื่อเราเปิดแล้วนะครับตรงนี้มันจะจ่ายเป็นเปอร์เซ็นต์ให้เรานะครับโปรฟิต88เปอร์เซ็นหมายความว่าเราลงทุนเท่าไหร่นะครับเขาจะจ่ายให้เรา88เปอร์เซ็นของเงินที่เราลงทุนนะครับเมื่อกี้ผมเทรดไป800เหรียญใช่ไหมครับแล้วก็เวลาผมได้กําไรเนี่ยผมจะได้มาอ่าไม่ใช่ครับคือ800เหรียญเนี่ยพอเรา คลิกเทรดปุ๊บเนี่ยเขาจะหักเงินจากยอดบาลานซ์ของเราไปเลยนะครับเมื่อกี้ยอดบาลานซ์ผมมันมี5,000กว่าเหรียญน,นะครับ5,600กว่าเหรียญพอผมเทรด800เหรียญปุ๊บเนี่ยระบบจะหัก800เหรียญจากยอดบาลานซ์ผมเลยตอนนี้ยอดบาลานซ์ผมก็เหลือ4,848เหรียญน,นะครับเพรานะนั้นเมื่อกี้ผมมี5,648เหรียญผมเทรดไป800มันหักไป800ใช่ไหมครับ แต่ถ้าออเดอร์นี้ผมกําไรนะครับเมื่อจบเวลาสิบโมงห้าสิบห้านะครับออเดอร์นี้ผมกําไรเนี่ยเขาจะคืนเงินต้นที่ผมลงไปแล้วก็บวกกับกําไรนะครับก็คือแปดสิบแปดสิบแปดิบแปดเปอร์เซ็นของยอดแปดร้อยนะครับอันนี้นะครับจะสังเกตว่าตอนนี้ตัวเลขมันขึ้นมาแล้วนะครับเนี่ย e x p i r a t i o n time นะครับ e x p i r a t i o n time ก็คือมันจะหมดอายุสัญญาอีกสิบห้าสิบสี่นาทีนะครับ อันนี้เราก็80%อ,ออเดอร์นี้ผมกำไร100%แล้วครับเพราะมันเหลืออวิ่งนาทีเดียวนะพอ,อก,กำไรปุ๊บมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับว่า The position is closed นะครับออเดอร์นี้ถูกปิดแล้วนะครับอันนี้โปรปิดก็คือเท่านี้เราต้องคลิกคลิกคลิกตรงนี้ออกก่อนนะครับไม่งั้นการาฟรมันจะไม,ไม่เลื่อนนะครับ ถ้าเราไม่คลิกออกเนี่ยกราฟมันจะค้างอยู่อย่างนั้นรเราต้องคลิกตรงที่มันขึ้นป๊อปอัพขึ้นมาเมื่อกี้ก่อนเสร็จแล้วนะครับเวลาเราเทรดเราจะดูตรงนี้นะครับ ดูตรงนี้ด้วยนะครับเป็นอินดิเคเตอร์แล้วก็เครื่องมือในในการวิเคราะห์การาฟนะซึ่งผมจะอธิบายในวิดีโอต่อไปนะครับอันนี้จะจะอธิบายเกี่ยวกับการใช้งานโปรแกรมก่อนและตรงนี้นะครับคู่เงินตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนเป็นเทอร์โบหรือไบนารี่ก็ได้นะครับถ้าเป็นไบนารี่นะครับจะสังเกตว่าเวลาตรงนี้ไทม์ตรงนี้นะครับมันจะมันจะเลื่อนมาอยู่ตรงนี้แทน แต่ไบเน r y ีเนี่ยถ้าเทรดแบบไบเน r รี่มันจะจ่ายน้อยลงนะครับจ่ายน้อยลงการจ่ายว่าเข้าจ่ายกี่เปอร์เซ็นต์มันอยู่ในช่วงช่วงเวลาของตลาดอีกทีนะครับบางเวลาช่วงประมาณสักกลางคืนบ้านเราเนี่ยเ,เขาจะจ่ายเยอะหน่อยแต่ถ้ากลางวันก็จ่ายจ่ายน้อยนะครับ <c oughs> กลางคืนสูงสุดผมจำไม่ผิดน่าจะประมาณ84 ถ้ากลางวันก็ประมาณ70 7ด์ของยอดเงินที่เราเทรดอันนี้นรัก็คือเปลี่ยนเป็นเทอร์โบไบนาตรีตรงนี้ได้แล้วตรงนี้ก็คือพอคลิกปุ๊บเนี่ยก็คือสามารถเลือกสกุลเป็นสกุลเงินอื่นได้นะครับเป็น GU มก็จะเป็นสกุลเงิน g ี p USD ก็คือปอนเทียบกัลดอลลา เวลาเราจะเพิ่มหน้าต่างคู่เงินก็คลิกตรงนีน้มันจะมีให้เราเลือกเยอะนะครับสินทรัพย์ที่จะให้เราเทรดนะครับคอมมูนิ้ก็จะมีทองซิลเวอร์รตอนนี้ตอนนี้ที่เปิดให้เทรดก็คือเป็น o r องกินดี้ก็คือดัชนีหุ้นของต่างประเทศนะครับแล้วเวลาเราจะปิดกราฟตรงนี้นะครับสมมติเราจะปิดกราฟ GU เนี่ย เราต้องเปิดการาฟที่อยู่ตรงนี้มาก่อนนะครับแล้วเ,เราปิดตรงนี้ปิดขึ้นหมายบวก,กตรงนี้นะครับมันก็ใช้แล้วเราก็มาเปิดการาฟการจะเพิ่มก็เพิ่มตรงนี้นะครับเพิ่มตรงนี้ในส่วนตรงนี้นะครับเราคลิกเข้าไปดูเนะี่ยมันจะเป็นข้อมูลส่วนตัวเรานะครับแล้วก็จะากฝากอถอนเงินอะไรก็อยู่ตรงนี้นะครับลองเข้าไปดูมเมนูใต่ว่เมนูได้นะครับ ส่วนเทรดดิ้งฮิสตอรตรงนี้นะครับอ่าอันนี้ก็จะผมจะอธิบายในส่วนตรงนี้ trading history ตรงนี้ก็คือมันจะเป็น history การเทรดของเรานะครับว่าที่ผ่านมาเราเทรดได้กาไรขาดทุนอะไรยังไงเท่าไหร่เราสามารถดูได้ะครับก็จะขึ้นตรงนี้ว่า เราลงทุนไปกี่เหรียญน,นะครับแล้โปรฟิตมาเท่าไหร่ให้ตัวเส้นสีส้มๆนี้นะครับมันก็คือราคาที่ลงมาปิดนะครับส่วนออเดอร์ที่เราเปิดมันจะอยู่ด้านบนเมื่อกี้เมื่อกี้ผมพุทธใช่ไหมครับพุทธก็คือซื้อซื้อลงนะครับถ้าเราวิเคราะห์ว่ากราฟมันจะลงเราพุทธนะครับถ้าเราวิเคราะห์ว่ากราฟมันจะขึ้นเนี่ย เดี๋ยวผมป,ปส่สองเหรียญถ้าเราวิเคราะห์ก้ามันจะขึ้นเราก็คอนะครับแต่ก่อนที่เราจะคอเนี่ยเราอย่าลืมเลือกเวลาตรงนี้นะครับเลือกเวลาตรงนี้ให้ดีนะครับเมื่อว่าเราจะเทรดในทางเป็มสัก5นาทีเนี่ยครับจะบเ,เลือกให้มันหมดอายุสัญญา11โมง5นาทีเสร็จแล้วเราก็คอพอคอปุ๊บเนี่นะครับ สัญลักษณ์ของการคอมันจะมีเส้นสีเขียวนะครับมันจะเป็นเส้นสีเขียวให้เราเป็นเส้นสีเขียวให้เราเมื่อกี้เมื่อกี้ผมพุดนะครับเส้นสีแดงที่เห็นเนี่ยก็คือราคาที่เราพุดนะครับมันจะลากยาวตรงนี้แต่ถ้าเราคอเนี่ยมันจะเป็นเส้นสีเขียวถ้าการาฟมัน พอพอหมดเวลาสิบเอ็ดนาฬิกาพอถึงเวลาสิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีเนี่ยไม่ว่าคือตอนนี้ผมคอใช่ไหมครับ c อก็คือซื้อลงเอ้ยซื้อขึ้นแล้วผมพี่พ่อ,อาการาฟมันจะขึ้นนะแล้วทีนี้เนี่ยพอถึงเวลาสิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีพอจบโดยอ,อ่านนะครับแล้วทีนี้เนี่ยราคามันขึ้นไปสูงกว่าที่ผมคอแค่ p อยเดียวนะครับผมก็จะชนะออเดอร์นั้น ครับที่นี้เราก็มาดูว่าเข้าใจาให้เรากี่เหรียญก็ดูตรงนี้อันนี้คือการขอลองมาสังเกตตรงนี้นะครับอันนี้โอปติตรงนี้มันมันลบอ่ามันเป็นศูนย์อ,อันนี้ลบ100ร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นหมายความว่าแก๊สมันลงมาต่ํากว่าที่ผมขอถ้าเราจะดูนี่ก็คือดูตรงนี้นครับดูแบบให้เห็นชัดเลยนะครับมาเปลี่ยนมาเปลี่ยนชนิดของแก๊สเปลี่ยนเป็นแบบลายนะครับเราก็ขยายเราจะเห็นชัดกว่าการดูแบบแท่งเทียนนะครับเห็นชัดมากเลย อยากเยอะเลยแต่ว่าการดูแบบนี้มันจะตื่นเต้นแล้วก็เล้าใจมากอันนี้ลบร้อยเปอร์เซ็นหมายความว่ากราฟมันลงมาต่ํำกว่าที่ผมคอนะครับเวลามันขึ้นไปสูงกว่าที่ผมคอเนี่ยตรงนี้ก็จะบวกแปดิแปดปอร์เซ็นของเงินที่ผมลงมันจะแปดสิแปดเอร์เ็นพราะว่าตรงนี้เขาจ่ายให้เราแปดสิบแปดเปอร์เซ็นตนะครับ <c oughs> เวลาตรงนี้มันก็จะนับถอยหลังไปเรื่อยๆนะครับพอมาถึงจุด เส้นป่าสีขาวแนวตั้งตรงนี้นะครับอันนี้ก็คือพอถึงเวลาตรงนี้เขาจะไม่ให้เราเปิดออเดอร์ซื้อขายแล้วนะครับในช่วงเวลานี้เราสามารถพุทคออะไรได้ตลอดเวลาแต่พอกราฟมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวจะสังเกตน,นะครับว่าไอ้ตรงเมนูพุทคอลนี่มันจะหายไปนะครับอันนี้เราเองมาดูกราฟตรงนี้กันก่อนเอ่อ ถ้าเราจะไปเทรดคู่เงน,นอื่นนอกจากตรงนี้อีกก็ได้นะครับก็ทำขึ้นหมายโบกตรงนี้แล้วก็เราจะเทรดส่วนไหนนะครับ G u แล้วกัน GU ตอนนี้นะครับเข้าใจให้เรา80ซนะครับอันนี้กราฟตรงนี้เรายัางวิเคราะห์ไม่ไม่ดนะใช้กราฟตรงนี้ใช้วิเคราะห์ไม่ได้นะครับเราต้องใช้กราฟแบบแท่งเทียนนะครับ handle stick แล้วก็เลือกแบบอ่าัก ทำเฟรม5นาทีนะครับเราจะเห็นทิศทางของตลาดได้ดีกว่าอันนี้ทำเฟรม5นาทีกราฟมันเป็นแบบนี้อันแบบนี้ถ้าผมเลือกออย่างแรกเลยนะครับเหมือนเดิมนะครับเราต้องมาเลือกทำเฟรมตรงนี้ก่อนตอนนี้เวลา11นาฬิกา3นาทีผมจะให้มันหมดอายุสัญญาอีก5นาทีฉะนี้นะครับผมก็เลือก11นาฬิกา8นาทีอันนี้ผมก็เลือกพุทธนะครับพุทธเป็นงเหรียญพุทธก็คือซื้อลงนะครับ สังเกตว่าออเดอร์ที่ผมพุทธเนี่ยมันจะไม่ใช่เส้นมันจะไม่ใช่เส้นสีเขียวนะครับจะเป็นเส้นสีแดงแทนส่วนออเดอร์ออเดอร์ที่คอก็จะเป็นเส้นสีเขียวนะครับออเดอร์ order ที่คอมีเป็นเส้นสีเขียวออเดอร์ order ที่พุทจะเป็นเส้นสีแดงนะครับอันนี้เวลาจะเหลืออีกสี่สิบแปดวินาที พอถึงตรงนี้เนี่ยมันจะไม่ให้เราเปิดออเดอร์ซื้อขายแล้วนะครับเราหมดสิทธิ์แล้วนะแต่ช่วงนี้ถ้าเวลายังไม่ถึงตรงเนี้ยเราก็ยังมีสิทธิ์ที่เปิดออเดอร์ซื้อขายได้อยู่แล้วก็เส้นชัยคืออยู่ตรงนี้นะบนี่ยแ่เขาทำโปรแกรมได้ดีมากนะตรงนี้คือเส้นชัยอยู่ตรงนี้พอถึงตรงนี้เนี่ยถ้าการาฟมันขึ้นไปสูงกว่าที่เราขอแค่พอยเดียวเราก็ชะนะ แล้วก็เวลาเราจะล็อกเงินนะครับที่ตรงนี้แล้วก็ล็อกเงิออกมาจากาบัญชีเราอ่าเนี่ยครับจะสังเกตว่าเมื่อเมื่อมันเข้าโซนนี้นะครับออเดอร์พุทกับคอเนี้จะหายไปนะครับเพราะว่าระบบจะไม่ให้เราเปิดออเดอร์ซื้อขายแล้ว ีนห้าวินาทีจบเนี่ยเมื่อมันขึ้นป๊อปอัพตรงนี้มานะครับเมื่อกี้เนี่ยเป็นเป็นก่อนหน้านี้เป็นเป็นป๊อปอัพที่แสดงว่าเราเทรดแล้วได้กำไรเวลาเราเทรดแล้วเสียขาดทุนมันจะเป็นป๊อปอัพสีแดงอย่างนี้เราต้องปิดนะครับปิดตรงนี้ถ้าไม่ปิดเนี่ยการาฟมันจะนิ่งอยู่อย่างนี้นะครับเราจะ นี้เราต้องปิดก,ก่อน,นรเราถึงจะเข้าไปเทรดในสกุลเงินนี้ได้หรือเราจะไปเทรดในทางเป็นอื่นก็ได้นะครับที่เราเปิดหลายๆอันก็ได้นีเป็นห้าห้าวินาที ตรงดเดอร์บอร์ดนะครับดเดอร์บอร์ดก็คือ,อเป็นคอนเทนทที่ติดอันดับนะครับเขาจะมีรา,างวัลในการเพจติดอันดับด้วยรายละเอียดผมยังไม่ไมแน่ใจ หลักๆเลยนะครับโปรแกรมเทรดนี้จริงๆแล้วเนี่ยนะครับใช้งานได้ง่ายนะครับส่วนเมนูตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะดูได้หลายหน้าตา่างนะครับดูได้หลายหน้าตา่างแบบนี้นะครับถ้าจะเลือก แบบนี้ก็ได้จะมีแบบนี้จะมีสีหน้าตาสีพุ่งให้เราเลือกเราเลือกเขตได้ตามสบายนะครับถ้าเราเลือกแบบนี้ก็คือเราเห็นการแบบ,แบ,บผมแนะนําให้เป็นแบบนี้จะดีกว่าและเวลาเลือกราฟให้เลือกเป็นแบบนี้เปิดหน้าตาแล้วก็เวลาเราเทรด ก็ควรจะจะเทรดทีละคู่เงินนะครับแนะนำให้เทรดทีละคู่เงินถ้ายังไม่เก่งพอผมก็แนะนำให้เทรดทีละคแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับการบริหารพอรการลงทุนอีกทีหนึ่งแณะนี้เดี๋ยวผมจะสอนในวิดีโอต่อไปนะครับทั้งเรื่องของ าการวิเคราะห์ทางเทคนิคนะครับการบริหารพอร์ตการลงทุนนะครับเวลาเราเทรดนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นป้อมอัพที่แสดงขึ้นมานะครับต่างหากเพราะว่าเมื่อกี้ผมเทรดจ u แต่ว่ากราฟที่เห็นเนี่ยมันเป็นกราฟของสกุลเงิน,น GBP JPY ก็คือ GJ นะครับเงินปอนกับเงินเยนเงินเยนญี่ปุ่นนะครับ อันนี้ถ้าไอตรงเนี้ยมันจะมันยังจะไม่หายไปนะครับมันจะอยู่อ่ามันมันมันยังจะอยู่นะครับอันนี้เราจะให้มันหายไปเราก็ไปคลิกตรงนี้นครับคลิกสกุลเงินที่เราเทรดทุกทางมาแล้วก็ปิดการาฟปิดป๊อปอัพตรงนั้นเราก็มันก็จะเป็นปกตินะครับเอาเวลาตรงนี้นะครับตอนเนี้ยเวลาสิบเอ็ดนาฬิกาแปดนาทีครับนี้ผมเลือก ให้มันหมดอายุสัญญา11นาฬิกา14นาทีแต่ถ้าเราเลื่อนเลื่อนลงมาหน่อยให้มันหมดอายุสัญญาสัก11นาฬิกา10นาทีนะครับมันเหลืออีกประมาณนาทีกว่านะครับอ่ายังไม่ถึงนาทีแล้วนะครับนี่เราก็สามารถที่จะที่จะเทรดได้นี่อันนี้เป็นทําเป็น5นาทีใช่ไหมครับสมมติว่าเราจะเทรดในทําเป็น1นาทีแล้วเลือก1นาทีนี่นะครับอันนี้จะเป็นแท่ง1นาทีนะครับหมายความว่า ทุกๆหนึ่งนาทีมันจะเกิดแท่งเทียนใหม่เสมอน,นะครับท่งเป็นนะครับท่งเป็นเนี่ยถ้าเราเลือกสมมุติห้านาทีก็คือทุกๆหนาทีมันจะเกิดแท่งเทียนใหม่สิบนาทีก็คือทุกๆสิบนาทีมันจะเกิดแท่งเทียนอันใหม่อยู่ที่เราเลือกแล้วหลักการวิเคราะห์ของเรานี่ครับอันนี้ต้องเรียนรู้นะครับต้องต้องเข้าไปเรียนรู้ ส่วนอินดิเคเตอร์ตรงนี้นะครับเรามาดูตรงตรงตรงนี้มันจะมีเครื่องมือลายเทรนไลน์แล้วก็ฟิโบ้เครื่องมือที่ผมใช้บ่อยก็คือเทรนไลน์แล้วก็ฟิโบนะครับส่วนวิธีการใช้เนี่ยเดี๋ยวค่อยไปเรียนรู้ในวิดีโอต่อไปนะครับนี่ก็เป็นอินดิเคเตอร์เวลาเราลากเทรนไลน์นะครับก็คลิกตรงน,น,น,นวเวลาจะลบมันออกนะครับถติว่า เพว่าเราเราลากแล้วนะครับเรายังจะสาไม่สามารถลบมันออกได้ถ้าเราไปาไปคลิกอย่างอืง่นในตรงตรงนี้มันจะถ้าเราจะลบออกให้เลื่อนมาที่ให้หาเทนไลน์ให้เจอนะครับแล้วก็มันจะมีจุดไข่ปลาอยู่ตรงนี้สามจุดตรงนี้ถ้้เราไปคลิกตรงจุดไข่ปลาแล้วมันจะขึ้นปอปอาพตตรงนี้มาแล้วก็ให้เราดีลิทนะครับปอปอาพตรงนี้เราเปลี่ยนสีได้นะครับเราจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองมันก็จะเป็นสีเหลืองเปลี่ยนเป็น สีแดงไม่ได้เป็นสีแดงเป็นสีแดงถ้าเราจะลบก็ delete ออกการใช้งานโปรแกรมเทรดของ IQ Option ก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับเราต้องไปฝึกใช้ให้คล่องนะครับโดยโบรกเกอร์เขาก็รู้สึกว่า สัพพอร์ตเราได้ดีนะคะรับก็คือมีบัญชีเดโม่ให้เราได้ทดลองเทรดในตลาดไบนารีออปชันนะครับก็ลองฝึกใช้งานโปรแกรมกันดูนะครับมีอะไรสงสัยก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามผมมาได้นะครับผ่านไลน์หรือผ่านเว็บไซต์หรือว่าโทรมาก็ได้โดยมากจะติดต่อทางไลน์จะดีกว่าเพราะว่าเวลาผมเทรด <ๆ S 1> โทรศัพท์ผมจะไม่เปิดเสียงไม่เปิดสั่นนะครับ คือใครโทรมาผมจะไม่ค่อยรู้ถ้าติดต่อทางไลน์มันก็จะขึ้นขึ้นป๊อปอักมาให้ให้รู้ว่ามีคนไลน์มาสำหรับวิดีโอนี้นะครับผมคิดว่าก็คงไม่มีอะไรพิเิมแล้วพบกันใหม่นะครับในวิดีโอต่อไปนะครับสวัสดีครับ